กรณีศึกษาที่ แปด โรงพยาบาลต้นสังกัดสั่งพักงานพยาบาลจัดปาร์ตี้กระดกเหล้าเบียร์ เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง หากพบว่ามีความผิดจะดำเนินคดี พรบแอลกอฮอล์ จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอของสาวคนหนึ่ง แต่งกายชุดพยาบาล ในมือถือขวดเบียร์ ในห้องลักษณะคล้ายที่ทำงานในโรงพยาบาล ทราบภายหลังว่า พยาบาลดังกล่าวเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยพยาบาลสาวดังกล่าวเพิ่งจะเรียนจบได้มาเพียงหนึ่งปี และเข้าปฏิบัติงานในโรงพยาบาลเอกชนเป็นครั้งแรก
ข้อที่ หนึ่ง ให้นิสิตวิเคราะห์กรณีศึกษารายนี้ พยาบาลวิชาชีพมีความผิดตามระเบียบหรือข้อบังคับสภาหรือไม่ หากผิด ผิดในข้อระเบียบหรือข้อบังคับสภาด้านใดบ้าง สำหรับความคิดเห็นของกลุ่มของพวกเรานะคะ พยาบาลรายนี้มีความผิดตามข้อบังคับสภาการพยาบาล ว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพการพยาบาล และการผดุงครรภ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หมวดที่ หนึ่ง บททั่วไปค่ะ ข้อที่ สี่ ผู้ประกอบวิชาชีพย่อมดำรงตนให้สมควรในสังคมโดยธรรม และเคารพต่อกฎหมายของบ้านเมือง เนื่องจากการกระทำความผิดในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ สถานพยาบาล ตามพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ควบคุมตามกฎหมาย มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ข้อที่ หก ผู้ประกอบวิชาชีพย่อมไม่ประพฤติหรือกระทำใด ๆ อันเป็นเหตุให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ เนื่องจากพยาบาลมีหน้าที่ดูแลด้วยความปลอดภัยและความเป็นมืออาชีพ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในขณะปฏิบัติหน้าที่อาจถูกมองว่าไม่เหมาะสมและขัดต่อจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของพยาบาลและโรงพยาบาลได้ค่ะ
สอง ให้วิเคราะห์ว่าหากมีผู้ร้องเรียนไปที่สภาการพยาบาล สภาการพยาบาลมีอำนาจพิจารณา วินิจฉัยชี้ขาดกรณีนี้หรือไม่ หากมีการลงโทษ โทษน่าจะเป็นเช่นไร สภาพยาบาลมีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดในกรณีนี้ หากมีการร้องเรียนหรือพบว่าผู้ประกอบวิชาชีพกระทำผิด สภาการพยาบาลพิจารณาและวินิจฉัย โดยคณะกรรมการสอบสวนจะดำเนินการไต่สวนโดยพิจารณาจากเงื่อนไขดังนี้ หากมีหลักฐานชัดเจน เช่น คลิปวิดีโอหรือพยานที่ยืนยันการกระทำ สภาการพยาบาลจะดำเนินการไต่สวนเพื่อพิจารณาว่าพฤติกรรมดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณวิชาชีพหรือไม่ หากพบว่ามีความผิดจริง สภาการพยาบาลสามารถกำหนดบทลงโทษได้ตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง บทลงโทษที่เป็นไปได้ ในกรณีนี้ บทลงโทษที่อาจพิจารณาพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาล และเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ ถือเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของวิชาชีพพยาบาล อาจพิจารณาโทษได้ดังนี้ พักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ เป็นบทลงโทษที่เหมาะสมหากพฤติกรรมมีผลกระทบต่อสาธารณะ ว่ากล่าวตักเตือน หรือภาคทัณฑ์ หากพยาบาลแสดงความสำนึกผิดและไม่เคยมีความผิดมาก่อน